การที่เราแต่ละคนแต่ละคนนะจะบรรลุพระโสดาบัน บรรลุพระสกิทาคามีอนาคามีบรรลุพระอรหันต์เนี่ยนะ ก็เดินอยู่ในร่องรอยอันเดียวกันทั้งหมดเลย เราต้องมาเห็นความเป็นจริงของรูปของนาม เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ จนจิตมันเป็นกลางจิตมันเป็นกลางแล้ว ถึงจะมีโอกาสเกิดอริยมรรค ความเป็นกลางต่อสังขารนี่แหละความเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนี้แหละ คือประตูแห่งการบรรลุมรรคผล ถ้าเรายังภาวนาไม่สามารถเข้ามาสู่ความเป็นกลางต่อรูปนาม ต่อความปรุงแต่งได้ด้วยปัญญา ยังไกลกับมรรคผลอยู่ อย่างถ้าเราเป็นกลางด้วยสติเป็นกลางด้วยสมาธิยังไกลต่อมรรคผลอยู่ แต่ถ้า เราอบรมปัญญามากพอนะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางมากเข้ามากเข้านะ ต้องตั้งมั่นและเป็นกลางนี่เป็นกลางด้วยสมาธิ กลางด้วยสติด้วยสมาธิ ในสุดจิตจะเกิดปัญญาเห็นว่าทุกอย่างนี่เป็นของชั่วคราวเท่าๆกันหมดเลย ตัวนี้จะเป็นกลางด้วยปัญญา เมื่อมันเป็นกลางด้วยปัญญาจิตจะหมดความดิ้นรนหมดความปรุงแต่งหมดการแสวงหาหมดกิริยาอาการทั้งหลาย จิตชนิดนี้นะพร้อมที่จะสัมผัสกับพระนิพพานนะ บางคน จิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธินะ แล้วผ่านกระบวนการแห่งอริยมรรค แต่บางคน มาถึงสังขารุเปกขาแล้วนะ จิตถอยออกมาอีกเสื่อมไปเลยก็ได้ บางคนไปอยู่ตรงนี้นะเราปรารถนาพุทธภูมิก็ได้นะเป็นทางแยกไปพุทธภูมินะ เพราะฉะนั้นจะเป็นพระโพธิสัตว์หรือจะเป็นพระอริยสงฆ์เป็นสาวกธรรมดา ก็ต้องฝึกจนกระทั่งได้สังขารุเปกขาญาณ ถ้าไม่มีสังขารุเปกขาเนี่ยพระโพธิสัตว์ก็อยู่ไม่รอดหรอกเดี๋ยวเจอความทุกข์เขาก็ถอยนะไม่ไม่เป็นกลางกับความทุกข์ งั้นพวกเราทุกคนนะรู้เป้าหมายของเรา เราจะต้องพัฒนาจิตใจของตนเองจนวันหนึ่งมันเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งปวง เช่นเป็นกลางต่อความสุขความทุกข์เป็นกลางต่อกุศลอกุศลเป็นกลางต่อความยินดียินร้ายทั้งหลายนะ จะเป็นกลางได้นะอาศัยมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง รู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่น รู้ด้วยจิตที่เป็นกลาง เป็นกลางตัวนี้กลางด้วยสติด้วยสมาธิไปก่อน แล้วสุดท้ายมันจะกลางด้วยปัญญา